สวัสดีค่ะนักเรียน ยินดีต้อนรับนักเรียนเข้าสู่ห้องเรียนวิชาวิทยาศาสตร์ ชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 กับครู Frame นะคะ วันนี้เราจะมาเรียนในเรื่องการเปลี่ยนแปลงของวัสดุเมื่อได้รับความร้อน ถ้าพร้อมแล้วไปกันเลยค่ะ จากภาพ เพราะเหตุใดไอศกรีมถึงละลายได้ ครู Frame ให้เวลานักเรียนคิดหาคำตอบประมาณ 10 วินาทีนะคะ นักเรียนน่าจะได้คำตอบกันแล้ว เราไปดูกิจกรรมที่เราจะทำกันในวันนี้เลยค่ะ กิจกรรมในวันนี้มีชื่อกิจกรรมว่า การทดลองการเปลี่ยนแปลงของวัสดุเมื่อได้รับความร้อน จุดประสงค์การทดลอง สังเกตและอธิบายการเปลี่ยนแปลงของวัสดุเมื่อได้รับความร้อน ต่อไปจะเป็นคลิปวิดีโอการทดลองการเปลี่ยนแปลงของวัสดุเมื่อได้รับความร้อน นักเรียนทำควบคู่กับการทำใบงานไปได้เลยนะคะ ถ้านักเรียนตามไม่ทัน นักเรียนสามารถหยุดคลิปวิดีโอแล้วก็ทำใบงานได้เลยนะคะ
1. นำขี้ผึ้ง ดินน้ำมัน ดินเหนียว และเศษกระเบื้อง ที่มีขนาดเท่ากัน ใส่ในช้อนอลูมิเนียม แล้วนำไปวางบนถาดโลหะ สังเกตลักษณะของวัสดุและบันทึกผล 2. นำถาดโลหะในข้อ 1 ไปวางไว้กลางแดดเป็นเวลา 25 นาที สังเกตการเปลี่ยนแปลงของวัสดุทั้ง 4 ชนิด บันทึกผล
สรุปผลการทดลอง จากการทดลองนักเรียนจะพบว่าเมื่อให้ความร้อนแก่ขี้ผึ้ง ดินน้ำมัน ดินเหนียว และเศษกระเบื้อง จะทำให้วัสดุทั้ง 4 ชนิดนี้เกิดการเปลี่ยนแปลงรูปร่าง ดังนั้นถ้าให้ความร้อนแก่วัสดุ วัสดุจะเกิดการเปลี่ยนแปลงรูปร่างและสีเป็นต้น ต่อไป เรามาดูตัวอย่างการเปลี่ยนแปลงของวัสดุเมื่อได้รับความร้อน ยกตัวอย่างเช่น การเผากระดาษ เมื่อกระดาษได้รับความร้อนจากไฟ กระดาษก็จะเปลี่ยนแปลงรูปร่าง เปลี่ยนแปลงสีและเปลี่ยนแปลงกลิ่น ต่อไปการทำไข่ดาว เมื่อไข่ดิบได้รับความร้อนจากไฟ ไข่ดิบก็จะเกิดการเปลี่ยนแปลงรูปร่างกลายไปเป็นไข่ดาว เปลี่ยนแปลงสีและเกิดการเปลี่ยนแปลงกลิ่น ต่อไปการตากปลาแห้ง เมื่อปลาดิบได้รับความร้อนจากแสงอาทิตย์ ปลาดิบก็จะเกิดการเปลี่ยนแปลงรูปร่างกลายไปเป็นปลาตากแห้งและเปลี่ยนแปลงสี และสุดท้ายนะคะ การก่อกองไฟ เมื่อ กิ่งไม้หรือว่าไม้เนี่ยแหละค่ะได้รับความร้อนจากไฟ กิ่งไม้ก็จะเปลี่ยนแปลงรูปร่างไปเป็นขี้เถ้าและเปลี่ยนแปลงสีนะคะจากเดิมอาจจะเป็นสีน้ำตาลอาจจะ กลายไปเป็นสีออกเทาๆนั่นเองค่ะ การเรียนในวันนี้ครู Frame หวังว่านักเรียนจะได้รับความรู้นะคะแล้วเรา จะกลับมาพบกันใหม่นะคะนักเรียนอย่าลืมทำใบงานด้วยนะคะสวัสดีค่ะ